แค่ท่านเห็นรอเขาเปิดรับสมัครท่านก็ติดต่อ สมัครได้เลยนะฮะ คู่นี้น่าจะตัดสินกันที่เวลาคุณสมบัติบอกนะครับ เวลาก็ ไล่เลี่ยกันด้วยนะฮะ ไม่ห่างนะฮะ โอ้สมาชิกทาง YouTube เข้ามาดูเยอะเลยนะครับสวัสดีด้วยนะครับ เข้ามาดูก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทาง Facebook 130 กว่าท่านนะฮะ รอบนี้รอบชิงชนะเลิศนะครับ วันพรุ่งนี้ผมมีแข่งอีกนะฮะแต่ก็ ไม่ค่อยอยากให้ท่านผู้ชมผิดหวังเท่าไหร่นะ <laughs> สภาพผมไม่เต็มร้อยนะฮะ มาแล้วนะโคนตัวเก่งมาแล้วนะฮะ ยอมเสียเบี้ยฟรี1ตัวนะครับ แต่มันไม่ฟรีหรอกฮะมันมีแผนนะ <laughs> คุณสมบัติบอกว่าถ้าดำไม่บุกขาวจะบุกแล้วนะ อ๋อขาวบุกยากใช่ครับใช่ใช่ คุณอาร์มบอกว่าดำเริ่มดูดีกว่าแล้วคือดำดูดีกว่าอยู่แล้วฮะทางเยอะกว่าครับได้เปรียบเรื่องทางนะฮะตามทรงครับแต่ว่าดำไม่มีเม็ดนะครับอย่าลืมดำไม่มีเม็ด <coughs> ขอบคุณสำหรับ10 บาทด้วยนะครับผมขอบคุณนะฮะ ทรงแบบนี้ตำราว่าไว้เสมอนะ ใครใจร้อน แหกแบบผิดจังหวะโดนเนี่ย ทัพฟ้าเริ่มจะคิดเยอะแล้วนะฮะ ใช้เวลาคิดแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะส่งมันมาแบบนี้นะฮะ ยังเดี๋ยวถึงช็อตเด็ดๆนะครับที่ทำให้เกมเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะฮะ ตอนนี้ยังนะครับยังรับยังลุกกันได้ดีนะครับ <laughs> คุณวิษณุวัฒน์บอกว่าหนังชีวิตชัดๆชีวิตลำเค็ญ จำเป็นต้องมีวิชา <laughs> ดูไว้ก็ดีครับดูไว้ก็ดีครับ เพราะว่า มันเป็นแต้มในตำรานะ ทรงเนี้ยมันมีเขียนในแต้มตำรานะของอาจารย์ป่องนะครับ จะเป็นเล่มลูกสูตรสถานฟ้านะฮะ หนังชีวิต <laughs> มีตำราไหน บอกเราทุกแต้มบ้าง คุณ ไลโจ อาปาเช่ไปไหนแอดวันนี้ผมไม่ได้ออกจากบ้านเลยฮะเลยไม่ได้ไปซื้ออาปาเช่นะ ล่าสุดเดี๋ยวคุณสาโรธเขาจะส่งอาปาเช่แบบใหม่ให้ผมด้วยนะครับ แบบเม็ดอมนะฮะ กำลังตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วในบางพื้นที่นะ ยาแก้ไอตาอาปาเช่แบบเม็ดอมนะฮะ เดี๋ยวผมจะกำลังจะได้รับจากคุณสาโรธดาราราชนะครับเจ้าของนะฮะ นี่ทีมเบียร์ไล่มานะไม่รู้ดีหรือเปล่านะการทีมเบียร์แต้มนี้ไม่รู้ดีหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันขึ้นโคนได้นะฮะ เอาละผมว่าดำเริ่มได้เปรียบแล้วนะครับ ในจังหวะนี้ เริ่มได้เปรียบนะเมื่อกี้ทัพฟ้ากดขอเสมอไปนะ ทางหมาเก๊าไม่เอานะฮะ ทางหมาเก๊าบอกเสมออะไร ทาง YouTube ยังดูกันปกติไหมฮะพอดีมีสมาชิกบอกว่าดูไม่ได้ครับ ผมก็ยังเห็นว่าเขาดูกันปกติอยู่นะฮะ เห็นไหมฮะ ขาวนี่แผลเยอะไปหมดเลยนะฮะตอนนี้ ก็ บอกว่าต้องบอกว่าเป็นฝ่ายรับชัดเจนนะ ฝ่ายขาวนะ ตำแหน่งที่ทำให้ได้เปรียบก็คือ แท่นนี้นะครับ ของดำนะแท่นสองแท่นนี้นะ เหมือนดำจะมีจุดอ่อนจุดเดียวก็คือเบี้ยตัวนี้ครับเป็นจุดเดียวที่เป็นจุดอ่อนเนี่ย แต่ก็ยังไม่ถึงกับแพ้ไม่ถึงกับชนะนะครับ เมื่อกี้เน็ตผมวูบไป ประมาณ2วินะฮะใครดูไม่ได้กดออกแล้วเข้าใหม่นะฮะ อย่าดับกลางคันนะคอมพิวเตอร์วันนี้คู่ชิงด้วย ผู้ชมครับถ้าเกิดมันดับกลางคันผู้ชมรอสักครู่นะอดใจรอนะฮะ ผมไม่รู้มันจะเป็นหรือเปล่านะผมทดลองไลฟ์3ช่องทางครั้งที่2นะฮะครั้งแรกนี้อยู่ดีคอมดับไปเลยฮะ สันนิษฐานว่ามันอัปเดต ถ้าครั้งนี้ดับอีกก็อดใจรอแป๊บหนึ่งนะ ทาง Facebook เนี่ยก็ไม่ต้องออกไปไหนก็อยู่ลิงก์เดิมแต่ทาง YouTube ผมต้องขึ้นลิงก์ใหม่ให้นะ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ขอบคุณสำหรับ20 บาทด้วยนะครับผม ได้มาม่าแล้วอีก2ซองคอมสเปคอะไรทำไมดับบ่อยจังบ่อยอะไรฮะพี่เพิ่งลอง ทดสอบก็พูดอยู่ว่าเพิ่งลองทดสอบนะน้องบอส ไลฟ์สด3ช่องทางติดกันรอบแรกมันดับ อาจจะเป็นเพราะตั้งเวลาอัปเดตไว้นะฮะ คอมพี่สเปคอะไรคอมพี่ใช้ Ryzen 7นะครับ ตอนนี้ไลฟ์สด3ช่องทางโดยไม่สะดุดแม้แต่แอะเดียวนะ มันเจาะกันไม่ได้ อาจารย์เดชาว่าไว้ว่าเป็นทรงโบราณเสมอ ผมเคยเห็นอาจารย์เดชาพูดอยู่นะเกี่ยวกับทรงนี้นะครับ แต่เหมือนดำจะเริ่มมีจังหวะนะ เมื่อกี้นี้ถ้าซัดโคนเข้าไปเนี่ยโดดม้ามาจับดีไหม ทั้งคู่ลำมวยอยู่นะเดี๋ยวแอดมินเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันถ้างั้น ชมดูไปก่อนนะ ถ้าผู้ชมไม่อยากพลาดสาระดีๆนะครับให้กดติดตามเพจโขกตะบันด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสวัสดีครับ